ช่วยด้วยฮะช่วยด้วย เอาไงดีพี่ส้ม
น่าสงสารนะเหมียว งั้นจัดไป เราเป็นสายบุญ
ขอบคุณนะครับที่ช่วย หิวจังครับ
นั่นสินะ พวกเราไม่ได้กินอะไรเลย นายเป็นหมาลองยกขาหน้าขึ้น แล้วไปขอมนุษย์ดูสิ
ขออาหารหน่อยครับ ขออาหารหน่อยครับ
หมาจรจัดออกไปจากหน้าร้านฉันเดี๋ยวนี้นะ ไปไปชิวแต่ให้พ้น
ผมกลัวครับ ผมจำไม่ได้ครับ
ไม่เป็นไรนะอย่าคิดมาก ตามฉันมาจะพาไปหาอาหาร
ใช่แล้วที่นี่ถิ่นเก่าของเราเลือกกินได้เท่าที่อยากกินเลย
เย้มาลุยกันเลย
น่ากินจังเลยครับพี่ส้มถึงคิวผมจับบ้างแล้วฮัชุบ
ฮ่าฮ่าเก่งมากเจ้าหนู
ผมจับมาเผื่อพี่ๆด้วยฮะ
เยอะไปไหมเนี่ยอ่ะเฮืออิ่มไม่ไหวแล้ว เฮ้ยจระเข้ อย่ามาทำพี่ๆของฉันนะ โอ้ยน่าสงสาร เอาไงกับมันดีเนี่ย
เด็กๆ มากินมื้อเย็นกันเถอะ
กดติดตามด้วยนุช